เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมพบกับผมนายกุ้งแห้งนะครับวันนี้เราจะมาทำข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดสูตรของผมเองมันจะมีรสดี ซอสปรุงรสแล้วก็
ฝาเขียว
ซอสหอย มะนาวไข่แล้วก็กุ้งแล้วก็อกไก่กับหมู แล้วก็หมูบด เอาล่ะผมขอเตรียมไว้นี่ก่อนยืนถ่ายไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ทุกคนเราลืมวัตถุดิบบางอย่างกระเทียมไง2 เม็ด เอาละตามมาครับ เปิดเตาแก๊ส ใส่ไข่แล้ว เราก็จะเอาซอสปรุงรสมา เดี๋ยว ใส่ไข่ ตอนนี้ง่วงนอนมาก แต่กล้องหยิบข้าวให้หน่อยสิตากล้อง เฮ้ยเอากระเทียมมาด้วยตากล้อง ไหนตากล้อง เกือบ จริงๆมันต้องใส่กระเทียมลงไปก่อน ถ้าไข่นะฮะ แต่แค่นี้ ใส่ไข่ลงก่อนกระเทียม กุ้ง ใส่กุ้งลงไปนะครับกุ้ง ตากล้องผ้าอยู่ไหนเดินเข้าไปเอาผ้ามาให้หน่อยตากล้อง
ผ้าอยู่ไหนไม่รู้
ใส่ข้าว มันไม่ค่อยเหมือนข้าวผัดใช่ไหมล่ะ ใช่มันไม่เหมือน แล้วมันเหมือนอะไรงั้นหรือ มันเหมือนกับ ไข่
ข้าวคลุกไข่
ข้าวใส่ไข่ ก็ YouTube น้องใหม่ รสดี อันสุดท้ายก็คือรสดีนะครับรสดี รสดี พอแล้วใส่เยอะเดี๋ยว อร่อยเกิน เป็นไงหอมแล้วเห็นไหม
ไม่ได้กินเลย ก็
แต่กล้องบอกไม่ได้กิน หอมแล้ว หอมฉุยแล้วถามว่าเราเอาไก่กับ อะไรนะมุก แต่กล้องอะไรนะหมูใช่ไหมหมูสับมาทำไม ก็ไม่ได้ใส่กับอันนี้หรอก ทอดครับทอด อันนี้ข้าวผัดกุ้ง ไม่อยากใส่หมู ไข่เยอะเกินมุก แต่กล้อง เชฟใส่ไข่เยอะเกิน ไก่ไปข้าวไข่ ข้าวผัดไข่
ไข่ผัด
ไข่ผัดข้าว เป็นไงสุดยอดเลยตากล้องเห็นไหม แล้วก็ต่อไปก็ขอซูสักอึกหนึ่ง Nice เชฟไม่ชอบ เชฟชอบลืมมีด ไม่ล้างครับไม่ล้างเราเป็นคนสกปรกหยอกหยอก
สว่างจ้าเลย เออ
ใส่มะนาว ไม่ลงเลยว้าว
ก็ไปบีบตอนแรกมันหมดแล้ว
ต้องดมก่อน nice รสชาติมันยังไงวะเนี่ย
บอกไม่ถูก
มันไม่เหมือน เมื่อก่อนที่เคยทำ กูว่าไข่มันสุกเกินไปปะ
ไม่เกี่ยวไข่มันก็ต้องสุกอยู่แล้ว
เป็ดไง เค็มเลย เป็นไงจ๊ะกล้อง <laughs> ร้อน เป็นไงจ๊ะกล้อง รสชาติ
แปลกๆบอกไม่ถูก มันก็ข้าวผัดธรรมดา
มันจะอร่อยก็อร่อยเดี๋ยวกินเข้าไปนานๆก็จะจืดใช่ไหม <laughs> ต่อไปเราก็จะทำอก เอาอกไก่มาทอด
นี่
แบบนี้ เอาอกไก่ขึ้นมาวะ หมูด้วย โอ้หนัง เนียนกิ๊บเลยเสียงกินไปตอนเช้า ขอหน่อยนะน้องสาวอกไก่ Nice บางๆหน่อย มันจะได้ดูเยอะๆอกตัวนี้ดื้อ เรียบร้อย หมู
หึ
หมูนี่ไงหมูเนี่ยหมูเนี่ยหมู
อ๋อ นึกว่าอกหมู
อกหมู อกหมูเป็นยังไงไม่เคยกิน ไม่เคยกินอกหมูเลย ก็สำหรับค่าโดเนทสายชาร์จให้ผมนะครับก็ สายชาร์จไม่มี <laughs> คลิปเลยลงช้านะแบตไม่ค่อยจะมีนะครับก็โดเนทมาได้นะฮะก็ อันนี้แทบไม่มีตังค์แล้วจ่ายค่าประกันชีวิตไป กี่บาทนะจากกล้อง
9,700
9,700 ใช่
อืม
โคตรแพง <laughs> โคตรแพง หมดตัวเลยนะฮะ 9,700 จ่ายทีนี้คือแห้งกระเป๋ากันทั้งบ้านเลยนะฮะคือไม่มีที่
ก็คือตังเงินเดือนแม่ทั้งหมดอะ
ใช่ครับไม่หมดไม่ทั้งหมดไม่ทั้งหมด
เหลือ1,000 2,000
เหลือ 3-4 พันมั้ง
เหลือ1,000 2,000
เงินเดือนแม่เท่าไหร่นะ
9,000นิดนิด9,000กว่า
หมื่นไม่ใช่เหรอ
9,000กว่า
ทำไม 9,000 กว่าเมื่อก่อนหมื่นนึง
ก็ตอนนี้9,000กว่า
ก็ใครบริหารประเทศนะเลยเงินเดือนตกพูดหน่อยสิจากล้อง ขอให้ชื่นใจสักที
ประวิตร
พูดดีๆเอาแบบอ้อมๆหน่อยอ้อมๆหน่อยเดี๋ยวช่องตากล้องบิน
อ่า
ลุงอะไรนะลุงอะไรนะลุงตู้ลุงตู้ลุงตู้ใช่ไหมลุงตู้นะลุงตู้ ลุงตู้เข้ามาก็เลยเอ้ยลุงข้างบ้านนะครับลุงตู้นะลุงข้างบ้าน มะนาว ถามว่าใส่มะนาวไปเพื่ออะไรเอากูอยากใส่ครับ ไม่มีอะไรมากนะมันไม่เกี่ยวอะไรเลย หมูฮะหมูบด อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย ก็เอามาปั้นเป็นก้อนๆนะอร่อย
วันนี้หน้าขาวโบ๊ะเลย
<laughs> นี่ปั้น
ใครที่กินก็จะขิม
มีเค็มกูล้างมือแล้ว โอ้ ช่องนี้มันก็จะไม่มีอะไรมีสาระสักอย่างนะฮะก็มีแต่ ไร้สาระ ไม่มีสาระช่องนี้ นอกจากทำกินไปวันๆแล้วก็ ก็ลงหมานั่นแหละ
นอน
ช่องนี้ดังได้เพราะหมา <laughs> ใช่ไหม
ยังไม่ดังเลย
20 ไปเลย เดี๋ยวเราก็จะมาลงคลิปประจำแล้วนะครับก็เข้ามาติดตามช่องนายกุ้งแห้งก็ได้นะครับชื่อว่าสั้นๆว่ากุ้งแห้งๆนะฮะมันแห้งตรงไหน ไม่มีกุ้งแล้ว
ชื่อสั้นๆกุ้งแห้งๆมันสั้นตรงไหนวะ
กุ้งแห้งๆสั้นนะ
มันต้องกุ้งแห้งไม่ใช่เหรอ
ล้างก่อน เดี๋ยวตัดตอนไปล้างเสร็จ มันยังให้ยากทำให้มันกินอยู่เลย เอาละครับเราก็ล้างกระทะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แอบ
วิคนนี้อยากโชว์ตัวปิดแบนปิดแบนปิดแบน
ไม่มีใครจ่าย
เขา ไม่ได้จ่าย ปิดแบนปิดแบน น้ำมัน อันนี้ก็ปิดแบนปิดแบน <laughs> จะปิดเพื่ออะไรน้ำมันหยกนะ น้ำมันที่
ฝาเขียว
ไม่เขียว
เขียว
พี่ไม่ชอบสีเขียว
แน่ใจ
ไก่ ที่จริงไม่ได้กลัว ทำไมงั้นนะ acting แล้วว่าทำไมไก่จะแค่ใส่แค่มะนาวทำไมไม่ใส่ซอสล่ะ น่าสิ
เออ
ทำไมไม่ใส่ซอสนะ ไม่ใช่มั้ง
เข้าเสร็จค่อยใส่กันแหละ
ใส่แม่งลงไปเลยเนี่ย hardcore บอกแล้วช่องนี้แม่งไม่มีสาระ สาระอยู่ไหนไม่มี มีแต่ครัวเลอะ
ทำเสร็จเอ้ยไม่ตก
ไป ไป
เอ้ยไม่ตกใจ ตกใจ
เต็มขาเลย
อยากลองดีแบบเมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วมันน้ำมันมันพุ่งมาใส่ขา แสบ
อย่าโกยมาทางนี้
ก็ต่อไปก็เป็นหมูเอาซอสไปด้วยรสดีไปด้วยเดี๋ยวลืม ใส่ไปแล้วนะหมูนะใส่รสดี รสดีหก แบ่งให้อันนี้หน่อยก็ได้ ซอสนะฮะ แต่ว่าไอ้นี่มันกินสกปรกเลยนะ ไม่ขัดครับไม่ขัดไม่ขัด อันนี้เราใส่หลังสุดนะต่อไปก็เป็นหมู
เออ
ใช่
ว้าย
จริงๆไม่กลัวหรอกไม่กลัว
และอันน่ะ
เอากลับมาแล้ว
ถ้าถามว่าทำเพื่ออะไร
ทำให้ทุกคนสนุก อยู่และขำนะครับตอนนี้ก็ บักโควิดนะบักโควิด หมาใครไม่รู้บักโควิด
กาฬสินธุ์ มาข้างบ้าน
บักโควิด ตอนนี้มันโตแล้วมั้ง
มาทุกวัน น่าจะโตแล้วแหละหลายเดือนแล้ว แล้วก็จะชื่อ
แล้วก็โคม อ้าว มัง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 
จะถามว่าปัญญาอ่อนไหม
ใช่ แต่ต้อง ดูเอาสนุกนะไม่ต้องคิดซีเรียส น้ำ น้ำ น้ำโคตรเลอะเลย
แหม
มันเลอะมาก วางไว้ เก็บก่อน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  เก็บก่อน คลิปน่าจะประมาณ20 นาทีได้ปะ ประมาณนั้นน่ะ
19
ประมาณ20 กว่า
ตอนนี้19
ดูกันให้สนุกนะ ก็ถ้าตัดก็น่าจะเหลือประมาณสัก20
2 วิ
อ่ะ ยังไงก็ไม่รู้ น้ำจะออกเค็มก็ไม่เค็ม
น้ำหมัก
จะออกหวานก็ไม่หวาน เอาละสิ่งต่อไปที่เราจะทอดก็คือ หมูแฮมเบอร์เกอร์ นี่เดี๋ยวเห็นอย่างนี้นะผมตกแต่งจานเก่งนะ จ้างผมไปได้นะ
20 บาท เอ้ย
สัก30อะ30ก็เอาแล้ว
20ยังเอาเลย
<laughs> เงินเป็นเงิน ได้หมด
โกเพื่อ
ไม่ได้กลัวเจ็บนิ้ว โอ้ยน้ำมันเยอะเกิน
อะไร
น้ำมันเยอะเกิน เอาละนะ
กลิ่นไหม้มาจากไกลเลย
มันไม่ได้ไหม
ไล่ควันดำมา
มันคืออะไรไม่รู้
ในกล้องไม่เห็นน้ำมันกระเด็น
ล้างมือบ่อยชิบหายเลยเชฟเนี่ย
แต่ความจริงๆแล้ว
กดนะกดนะเนี่ยกด
ว้าย
Nice
กดแล้วมันก็จะติดกระทะ
ไม่กดแล้วมันก็จะ อะไรอ่ะมันเรียกว่าน้ำหมูมันออก แล้วมันก็จะแบนมันก็จะแบน
แล้วน้ำมันมันก็จะเด่น โอ้ย
ในกระทะดำแล้ว nice nice
ไม่ <coughs> โอ้ควันดำฟุ้งเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรมันใช้กระทะนาน
ไหม้มาจากไกลเลยว้าย
ตากล้องกับเชฟก็กลัว
<laughs> ขออยู่ไกลๆ
เรียบร้อยพอเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นไป เอ้ย
ตกใจ
สีน้ำมันออก ไม่กูจะเก็บไว้ใช้ต่อน้ำมันไม่แพง ช่วงนี้โควิดอะไรก็เกิดขึ้นได้
ว้าย
นี่ถึงเวลาตกแต่งจานมา มุกดูเชฟมิกตกแต่งจาน แป๊บนึง เดี๋ยวมันก็จะความเร็วเพิ่มคูณ2เนาะ พี่น่าจะปรับ มันจะเสียง นี่จะเป็นฝั่งเนื้อไก่
ไก่
อกไก่ไม่ได้นี่เป็นฝั่งหมูนี่เอาไป นี่ nice มะนาว อีกหนึ่งฟอง
ถ้าถามว่าทำเพื่อ
ตกแต่ง สวยไหม มันดูทุเรศอ่ะ
มันเหมือนมะนาวหลงหมา
มันดูทุเรศอ่ะ
ก็วางไว้ฝั่งนี้ดิ
เออนี่ นี่
น้ำอะไร
น้ำเปล่า
ผสม
อะไรไม่รู้ลืมแล้ว ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เมนูของเชฟมิก เป็นไงบ้างตากล้อง พอดูได้
แต่อะไรไม่ไหม้ไม่รู้
ผ่านกัน ช่างมัน เสียงเมื่อกี้ก็ ไม่ต้องสนใจแบตจะหมด ไปตากล้องไป ก็คลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ ไอ้หยอกหยอกเราลงมากินกันข้างล่างนะครับ ก็ มุกชิมดู
อะไรดี
Yes. <laughs> โอ้ยมัน ไอเด็กคนนี้มันกินร้อนๆไม่ได้โอ้จิ๋วหลิว เป็นไงรสชาติ เยี่ยม ร้อนเต็มปาก <laughs> ลิ้นกับไม้ เอาล่ะคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กล้องตามไม่ทัน ก็จบไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย